ธนาคารผู้รับฝากเป็นผู้รับฝากเงินเป็นอาชีพ โดยหวังผลประโยชน์ในบำเหน็จค่าฝากหรือจากการเอาเงินของลูกค้าเจ้าของบัญชีผู้ฝากไปใช้ประโยชน์ในกิจการธุรกรรมของธนาคารผู้รับฝาก ทั้งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ได้บัญญัติเกี่ยวกับวิธีเฉพาะการฝากเงินไว้ตามมาตรา 672 ว่า ผู้รับฝากไม่พึงต้องคืนส่งคืนเป็นเงินทองอัตราเดียวกับที่ฝากแต่จะต้องคืนเงินให้ครบจำนวน ดังนั้นเงินที่ฝากไว้ย่อมได้ชื่อว่าเป็นเงินของธนาคารผู้รับฝากธนาคารผู้รับฝากจึงมีอำนาจฟ้องบุคคลพนักงานธนาคารของตน ที่เป็นผู้แอบอ้างปลอมลายมือชื่อในใบคำขอใช้บริการบัตร ATM แล้วนำมายื่นต่อธนาคารผู้รับฝากนายจ้างจนเป็นเหตุให้ธนาคารผู้รับฝากนายจ้างเชื่อว่าเป็นลายมือชื่อของลูกค้าเจ้าของบัญชีฝากจริง และเป็นเหตุให้ธนาคารผู้รับฝากนายจ้างออกบัตร ATM ส่งมาให้ธนาคารผู้รับฝากสาขาของตนเอง แล้วพนักงานธนาคารผู้รับฝากที่เป็นผู้ที่ปลอมลายมือชื่อดังกล่าวได้รับเอาบัตร ATM นั้น รวมทั้งซองบรรจุรหัสเพื่อใช้กดบัตร ATM ในชื่อของบุคคลอื่นที่แอบอ้างไป ต่อจากนั้นพนักงานดังกล่าวจึงได้นำบัตร ATM ดังกล่าวไปถอนเงินของธนาคารผู้รับฝากเงินที่เป็นนายจ้างจากเครื่องฝากถอนอัตโนมัติ การกระทำของพนักงานธนาคารของผู้รับฝากจึงเป็นความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 264 วรรคแรกมาตรา 268 วรรคแรก และมาตรา 335 อนุ 11 วรรค 2 ชมรมปรึกษาคดีฟรีทั่วประเทศ โดยทีมทนายความ ชปท.ให้คำปรึกษาดุจญาติมิตรไม่คิดค่าใช้จ่าย โทรศัพท์ ปรึกษา เท่านั้น 089-214-2456 083-739-5555 0655312999 หากชอบช่วยกดไลค์ หากใช่ ให้กดแชร์ หาก you care ต้องกดติดตาม ขอบคุณค่ะ